เมนูจัดการร้านนะครับผมพอเข้าไปเราก็จะเจอ pop-up หน้า แบ่งเมนูอีกครั้งหนึ่งก็คือแบ่งประเภทสินค้ารายการสินค้าแล้วก็สกุลเงิน ตั้งค่าบิลหน่วยนับนะครับผม ทุกครั้งเลยก่อนที่เราจะนำเข้าสินค้าครับผมเราก็ต้องตั้งประเภทให้มันก่อนพอเรากดเข้าไปในเมนูประเภทตรงนี้นะครับผม มันก็จะแสดงประเภทของ ให้ดูครับผมประเภทนี้คือตรงไหนก็คือไปที่หน้าขายนะครับผม ที่หน้าขายก็จะคือตรงนี้ครับข้างบน ข้างบนตรงนี้ก็คือเรียกว่าประเภทสินค้าเดี๋ยวผมจะเพิ่มเป็นอื่นๆตรงนี้ให้ขึ้นมาแล้วกันเป็นตัวอย่างครับผม เราก็ปรับไปที่จัดการร้าน เราก็ไปที่ประเภทสินค้าเพิ่มอื่นๆขึ้นมาครับผม อื่นขึ้นมาอ่าแล้วก็กดบันทึกครับผม แล้วกดเย็น ว่าถ้าเราต้องการแก้ แก้คำที่เราพิมพ์ไปก่อนหน้านี้แก้คำประเภทอย่างนี้เราก็กดไปที่รายการที่เราต้องแก้เลยครับผมกดไปตรงนี้ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้ให้เรานะครับผม อ่า งั้นเดี๋ยวเราไปดูที่หน้าขายว่ามันขึ้นมาไหมประเภทสินค้าตัวนี้ ครับ อ่าตอนนี้เราผมได้เพิ่มประเภทอื่นๆไปแล้วเดี๋ยวผมจะเพิ่มรายการอันนี้ รายการเข้าไปในประเภทนั้นสักหนึ่งอย่างแล้วกันครับผม อ่าเราก็กลับไปที่หน้าจัดการร้านเหมือนเดิมครับผม ตรงนี้แล้วก็มาที่รายการสินค้าตรงนี้ครับผม ปั๊บ อ่าพอเข้ามาในหน้าจัด รายการสินค้าแล้วเราจะเจอช่องข้างบนก็คือช่องสีฟ้าๆข้างบนตรงนี้แล้วก็ช่องกรอบสีขาวๆข้างล่างตรงนี้นะครับผม ให้สังเกตดีๆว่าช่องข้างบนสีฟ้าเนี่ยครับมันจะขึ้นแค่บันทึกสีเขียวกับรายงานแล้วก็รีเฟรชอย่างเดียวนะครับผม จะไม่มีคำว่าแก้ไขแล้วก็ลบนั่นเอง เวลาเราจะเพิ่มรายการสินค้าทุกครั้งนะครับผมให้มาที่ตรงนี้ก่อน มาที่ตรงนี้ก่อนก็คือให้เลือกประเภทก่อนอ่าเดี๋ยวผมจะเพิ่มไปในประเภทอื่นๆก่อนหน้านี้ที่ผมเพิ่งเพิ่มไป กดเข้าไปเลยอื่นๆ ผมจะเพิ่มอะไรอ่าสมมติผมเพิ่มรองเท้า รองเท้าแตะสักอันหนึ่ง หน่วยนับเป็นอะไรเป็น เป็น ชิ้น อ่าเป็นชิ้นละกันนะครับผมแล้วก็ใส่ราคาขายให้มันสมมติราคาขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยบาท ราคาขายที่สองอยู่ที่หนึ่งร้อย สิบบาทราคาขายอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้าบาทประมาณนี้ ต้นทุนอยู่ที่เท่าไหร่ก็อยู่กับทางร้านว่าจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ก็สมมติผมใส่ไปที่ห้าสิบบาท แล้วผมก็ <coughs> ใส่จุดสั่งซื้อไปที่ ห้าชิ้น ถ้ามีบาร์โค้ดถ้าสินค้าที่เรามีอยู่แล้วมีบาร์โค้ดนะครับผม <coughs> เราก็ยิงบาร์โค้ดเข้าไปได้เลยครับผมอ่าแต่ในกรณีนี้ผมไม่มีบาร์โค้ดผมอาจจะเพิ่มเข้าไปเอง แนะนำให้เพิ่มสักประมาณ หกถึงเจ็ด หลักจะดีกว่าครับผม การเพิ่มบาร์โค้ดไม่ควรใส่เลขศูนย์นำหน้า ให้ควรให้ใส่ตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขเก้าอะไรแบบนี้อ่าผมจะใส่เป็นเลขห้าไปแล้วกันศูนย์ อ่าทั้งหกหลักแล้วกัน แล้วก็กดบันทึกได้เลยครับผม ปั๊บ อ่าแล้วทีนี้พอมาดูช่องข้างล่างครับผม มันก็จะเข้าไปอยู่ในประเภทอื่นๆตรงนี้เองอื่นๆ ตรงนี้ครับผม แต่ถ้าเราจะต้องการแก้ไขรายการอะไรใช่ไหมครับผม เราก็เลือกจากตรงนี้ได้ ประเภทสินค้าปั๊บ กดไปเลยครับผม ค้นหา อ่า เราก็สามารถกดที่รายการนั้น เราก็ทำการแก้ไขได้ตรงนี้ กดแก้ไขได้เลยครับผม แล้วทีนี้มันจะไม่มีคำว่าบันทึกขึ้นมานะครับ สังเกตดีจะไม่มีคำว่าบันทึกขึ้นมา แต่จะมีคำว่าแก้ไขแล้วก็ลบมาแทนที่ ให้กดคำว่าแก้ไขแทนคำว่าบันทึกทุกครั้งนะครับผม ถ้าเราจะแก้ไข อ่างั้นไปดูที่อื่นๆอีกครั้งหนึ่ง เรากดค้นหา ถ้ามีบาร์โค้ดเราก็สามารถเลือกค้นหาโดยบาร์โค้ดได้อ่าเลือกค้นหาโดยบาร์โค้ด แล้วก็ยิงบาร์โค้ดเข้าไปเลยครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาให้เลย อันนี้เราค้นหาเป็นสินค้าก่อนละกัน แล้วถ้าผมต้องการที่จะ พิมพ์สติกเกอร์บาร์โค้ดให้กับรองเท้าอันเนี้ย ผมก็กดที่รายการตรงนั้นก่อนให้มันขึ้นไปอยู่ข้างบน อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผม refresh ให้อีกทีหนึ่งปั๊บ อ่า ตอนนี้ รายการข้างบนจะไม่มีอะไรเลย แต่พอเรากดไปที่รายการข้างล่าง ตรงนี้กรอบข้างล่าง ปั๊บ อ่า ตรงนี้จะมีรายการที่เรากดไปขึ้นมา พอรายการที่ตรงนี้กดขึ้นมาแล้ว เราสามารถพิมพ์บาร์โค้ดได้เลยครับผม ไปที่ บาร์โค้ดมุมขวามือข้างล่างครับผม ตรงนี้ อ่า แล้วก็เลือกเป็นกระดาษที่เราต้องต้องการหรือกระดาษที่เรามีก็คือ สี่สิบ สามสิบ อ่า ผมจะยกตัวอย่างเป็น สี่สิบ สามสิบ แล้วกันครับผม แล้วก็เลือกเครื่องปริ้นเป็นสักตัวหนึ่ง อย่างเช่น เอ็กซ์ พี สี่สองศูนย์ บี ตัวนี้ แล้วก็สั่งพิมพ์ได้เลยครับผม อ่า ครับผม ในหน่วยนับตรงนี้ก็สามารถไปเพิ่มได้ในเมนูหน่วยนับครับผม เมื่อก็คือหน้ากลับไปที่หน้าหลักครับผม ก็คือตรงนี้หน่วยนับ สามารถเพิ่มตรงนี้ได้ อ่า ถ้าเราต้องการที่จะเพิ่ม เราก็สามารถพิมพ์ได้เลย เพิ่มไปเลยครับผม เพิ่มไป ถ้าเราต้องการแก้ เราก็กดที่รายการข้างล่างตรงนี้ กดสักหนึ่งรายการ ตรงนี้สมมติอันนี้ อ่า มันก็จะขึ้นไปข้างบน เราก็พิมพ์แพ็ค แล้วก็เป็นคำว่าแก้ไข กดแก้ไขแทนคำว่าบันทึกทุกครั้งครับผม ตรงนี้ก็คือการตั้งค่าบิล ก็คือตั้งค่าบิลก็จะมีบรรทัดที่หนึ่งก็จะอยู่เป็นชื่อร้าน บรรทัดที่สองอาจจะเป็นที่อยู่ของร้านนั้นๆครับผม บรรทัดที่สามก็อาจจะเป็นเบอร์โทร อ่า อันนี้ก็คือข้างล่างใต้บิลก็คือเป็นการ เขียนขอบคุณ ผู้มาใช้บริการ แล้วก็ยังสามารถเพิ่มเป็น โลโก้บาร์โค้ดของร้านได้ครับผม อยู่ตามขนาดของร้านครับผม แล้วก็เพิ่ม คิว อาร์ code ได้ ถ้าไม่เพิ่มเราก็กดตัวนี้ออกได้ครับผม กระดาษก็จะใช้เป็น ห้าสิบแปด มิลหรือ แปดสิบ มิลครับผม อยู่ตามที่ลูกค้าได้ซื้อไปครับผม แล้วก็กดบันทึกอย่างนี้ได้เลย ครับผม ในเมนูจัดการร้านก็จะมีประมาณนี้ครับผม